สวัสดีครับก้าวหน้าครับผมรับบทเป็นนทีครับจากละครเรื่องรถรางเที่ยวสุดท้ายครับ
นทีเขาเป็นคนที่รักความสะอาดครับ แล้วก็มีความประนีประนอมสูงมาก สามารถเข้าได้กับคนทุกเพศทุกวัยเลย เขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ชอบวัฒนธรรมเก่าๆครับนทีเป็นเด็กที่มาจากบ้านที่รวยมากๆ ทำให้เขามีความคาดหวังสูงจากพ่อและแม่ ซึ่งเขาก็แบกรับความคาดหวังนี้มาตั้งแต่เด็กเลยครับ แบกมาเรื่อยๆ จนสุดท้ายเขาก็อยากเป็นตัวของตัวเอง อยากทำตามความฝันของตัวเองครับ เขาเลยพยายามพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้พ่อกับแม่เห็นว่าเขาทำได้ ในเรื่องคือเขาอยากจะเขียนบทเพื่อให้ได้รับรางวัลชนะเลิศครับ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือเขาอยากให้บทหนังของเขาได้สร้างเป็นหนังจริงๆ ก้าวหน้ากับนทีก็มีความคล้ายกันนะครับในความเป็นหัวอนุรักษ์นิยมนิดนึง <laughs> แล้วก็มีความรักการอ่านครับชอบอ่านหนังสือ แล้วก็คิดว่าเราก็เข้าใจแล้วก็พยายามประนีประนอมกับทุกฝ่ายนะครับ เรื่องนี้ทำให้เราได้เรียนรู้ทัศนคติหรือ attitude ของคนรุ่นเก่าครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องบทกลอนด้วย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ทำอะไรที่เราไม่คิดว่าจะได้ทำหรือว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำเลยด้วยซ้ำครับ พี่ๆทีมงานทุกคนคือน่ารักมาก ตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเลย เขาให้โอกาสเราในการ create ตัวละคร แล้วก็พัฒนา character แบบเปิดให้เรามากๆเลย ให้เราได้แชร์ไอเดียเยอะมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าพอเขาให้โอกาสเรา ก็เลยคิดว่าเราอยากจะทำมันให้เต็มที่มากที่สุดเลยครับ ยังไงก้าวก็ต้องขอฝากละครเรื่องรถรางเที่ยวสุดท้ายด้วยนะครับ ทางไทย PBS กดหมายเลข3และ VIPAdotme หรือแอปพลิเคชัน VIPA นะครับ
โลกนี้ก็เหมือนเวทีชีวิตคน